ยุดไ,ยได้โอ้ยแสนหากระลงเลิกกันอีกับบอได้บอมอได้นนอายไอแต่ว่าถามพวกไอยอย่างทาง้างในกะพอมีวิธีได้มันเป็นอยู่าะรติงมงมันก็มีกิลีเทรอวะโอ้ยมึงเสื้อกูลดนะอันเสซนนี้นะผู้สาวงามเขามาก,กันทุกปีเอ้าขูเสื้อมึงาเบเ่งโตไป เอกุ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วหยุดหยุดหยุดยุดยุผู้สาวไอ้ขอห่นน้ำไดบอพวกไอ้ขอหุ่นน้ำไดบอหยุดไอ้จีหดเป็นบอนี Arizona, Toy, <m any. S 2> ่นี่อย่างน้องขาสองคนิหดคนละห้สีพันไดคนเลยตอนนี้แม่งหดน้าเสียเงินนี้แต่ว่าเออเป็นยังพวกน้องงาม เช้เช้าอโอนเลยอนเลยอ้าได้แล oh, ้วน <ills> oh, <inary> ี่โอเคอ้ฮดตามสบายได้ฮดปีใหม่ได้อวเนี้ว่เนี้ยอวนี้ส่ดีีปหม่เด้ออู้ยจะเป็นเย็นเยอ้เย็นฮบี่ไหนเย็นสมัยเย็นสมัยที่เพื่อนเนอะอันู้สาว อันกินเบียร์น้ำไอได้บ่เออกินเบียร์น้ำไอได้บ่ไม่อย่างนี้น้องคำที่จะกินเบียร์นี่คนละแสนได้โอนตอนนี้เลยแมงคนละแสนแบบนี้แต่กับว่าเป็นอย่างดอกน้องงามโอนโอนโอนเซียวโอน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 ติ๊บเอาเรียบร้อยเยินเข่านะเซียวโอเคไอ ข้อแห่งอยู่เลยเนาะหาสุดเ้ยจะแตกปันไตไตยอยากมาทางอื่นเนาะเบียไอ้คู่หวานใช่าาไหมไอเดี่ยวเนาะโอ้ยหวานแท้พว,พวกไอหนี่งพอด้หวานตะเบียเด้อื่นกับหวานน้ำเฮ้ยแท้บ้าเจอแล้วป,ปัเนี่นไอ้ขอทาแป้งได้ปะ นี่ยัางอ้วนอีกแล้ว่ะท่าแป้งคนละแสนหาไอโอ,อนแถวนี้เลยเปียกูกระจ้างให้สะแตกละท่าแป้งก็ยังเห็นกูเสียงกันอีกอยู่ไม่เป็นยังเป็นยังกระเจ้าง้ําโอนโอ,อนโอ,อนโอนเอ้าแม่ได้าเสียวเงิดข่าแล้วโอเคไอท่าตามสบายเลยเดี๋ยวเห็นเลยหยุดได้ โอ้ยแสนหากระลงเลกกันอีกแลบ่ได้บ,บอ,อบ่ได้นะ่ยไอแต่ว่าถามพวกไอ้อยากทาง้างนกะพอมีวิธีไดเม้นมาเม้นมาเห็นแนวไหนเจียวมึงว่าสโลกแกนเขาให้ไอ้เราฟังมึงดูไอ้สโลกแกนของเขานะหนาใสาใจดีต้น่าจ้ะออสโลกแกนคือขักใช่ปะ พวกไอ้ตัวเห็นแน้วไหนคือเก่าไอา้ท่าไเร่อยลับอะไนี่นะทนั้งนห้ค่ะคนละหาเศษสไปก็นักเป็นหน้าอะไาเสี่วโอนเลยโอนเลยข้าเจ้างามข้าเจ้างามโอเคโอเค,โอ,เคโอ้เสี่ยว มีข่าวสิบอกเงินเบิดเ <laughs> งินเบิดกับเกมโอเวอร์อายพ่อกันไม่ปีหน้า <laughs> มึงก็ว่าเติมเงินม่เยหลายนี่เชียวโหดาด้าทั้งไหนหโอกมึงกูโอนไปบักหลานแล้วเนี่ยนะยานปีหน้ากูเติมให้แม่เชียว้าเลยหน้าหมาเลยหน้าน้ำแน่ ไม่เอาไต่หามเถอะวะโอ้ไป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 ถามว่าเพียพอผิดแม่ส่วนถามว่ามิวใจกันกูอยากเล่นน้ำขว้นมาคือว่าแลยกูอยากเล่นน้ำจูขึ้นมากูจะขึ้นมาหอน้ากูเนีกูอยากเปียกขึ้นมาล่ะแม่กาแฟมาซึกมาเขียวเผานกเขาบ่อขันขันบ่ม่วนขันบ่วออนซอนทีมงานไข่ตองมันบอกกุ๊กๆๆอย่าลืมได้ขาดสามารถทักหาได้ทางทีมงาน ไทยบ้านทางเดือพี่น้องเด้อฝากเบอร์ไว้อยู่ด้านร่วมเด้อสามารถทักหายเนาะมาเคลียเผานุกเข่าบวคันช่วยได้กุ๊ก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 